เราจะเล่น Lucian นะครับ Lucian ADC จะลองเล่น Lucian มานามุเนะ rune ก็ใช้ rune Precision นะครับเคียวตัวเราเป็น Press the Attack ส่วนเราเป็นสาย Inspiration นะมาพร้อมกับ Skin Profile Lucian Prestige Edition หัดนะแบกด้วยโอ้โห1 ล้านแต้มแล้วนะหัด โอเค มา 1v2 เหรอเฟริออส เออตายวะฮิวให้หน่อยดิ โอ้โหแฟดด้วย teleport แฟด ยูมิไม่น่ารอดว่ะเอ้ยรอดสวยโอ้โหแล้วดู minion อะไรจะซวยขนาดนี้วะเนี่ย <laughs> โดน teleport มาดันเลนตั้งแต่เวล2 what the fuck โอ้ย แรงว่ะโมกาน่าต้องมาแล้วผมล่อให้ขนาดนี้ ช่วยด้วย โมกาน่ามาเร็วจะตายแล้วเนี่ย เอ้ยตายแล้วหนึ่ง เฮ้ย อุ้ยอะไรอะโอ้โห what <laughs> เกือบตาย <laughs> แม่งพาหมามาหาตกใจหมด ถอยดีกว่าเซตมา เอ้าทำไมเดินอย่างนั้นนะ โอเค <coughs> ฮิวไม่ทันวะ ยังไม่ได้ออกของอะเงินมีตั้ง1,800แอฟริอออกตัดฮิวแล้วว่ะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาใจเย็นแอฟริออส ผมมีฮิวอยู่โอ้ย top lane 1v2 ว่ะ โอ้ยไอ้ป้อมมันตีว่ะ โอ้ย อ้าวเรียบร้อย มาเด มาเด <laughs> เสียฮิวเลยเซต 4-0 เออเซตเกิดโซน่ามีเจ้าอะไรไปสู้เซตวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยววอวิกมา ไม่ไหวมั้งวอวิกมาวอวิกมา อ่ะเอาก็เอาวะ ฮิวดิ โอเค อุ้ยมันเอามังกรพอดีเลย <laughs> ถ้าตายช้ากว่านี้นี่คือโดนวอวิกแกงแน่นอน ตายไหมโอเคเฮ้ยเซตหายเซตหายเซตมาเซตมาวิ่งวิ่งวิ่งโอ้ย slow อะไรวะเนี่ยตายแน่นอน โอ้ไม่น่ารอดวะ มี dash อยู่ โอเค โอ้ยรอดเฉยเลยเกือบไปละถ้าโดนชาดานี่คือค่าหัว1,000อะ <laughs> ตัดฮิวยังไม่ต้องออกก็ได้คือแบบมันไม่ได้ฮิวแรงในขนาดนั้นอะเล่นสายตามภรรยาเซนน่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยล็อก กำลังไปช่วยกำลังไปช่วย ยื้อไว้ยื้อไว้ โอ้โหคันลิ่งโคตรแรงเลยโอ้ยล็อกสวย อย่างนั้นแหละ เฮ้ยวอลวิกมา ชิบหายละ โอ้ยอาฟิเลียสมันเริ่มแรงแล้ววะ อันนึงคันลิ่ง8 วิ ตอนนี้ไม่มีวอร์ดเช็คละ <laughs> top แบก top แบกอยู่ไม่เป็นไร มาดิคันลิ่งอัดหน้าอย่างนี้แหละ ตายอุ้ยรู้ต่อเฮ้ย <laughs> เมื่อกี้ผมแฟดไปจะให้อันติยูมิโดนแต่แม่งก็ แฟดไม่โดน เฮ้ยเซตมาอีกแล้วอะไรอ่ะ อุ้ยจะ skill ให้มันรู้ทำไมเฮ้ยแอบไว้แอบไว้เนียนไว้ อ้าวสวัสดี อ้าวเดี๋ยว เข้ามาเข้ามาเข้ามา ลาก่อนเซต ปิ้ว <laughs> นิ่งไว้นิ่งไว้ตอนนี้ไม่มีวอร์ด ไป ตายปะวะ โอ้ โอเคเอาโซลากะแทนก็ได้วะ นั่น เซตมาเก็บหมด โอเค ไปละ
All fight through this together. Will you apologize and make me feel better? You and me were like perfect strangers, 'cause we risk our lives in the eyes of angels. Sticks and stones may break my bones, but your words will hurt even greater. When we fall into the unknown, I won't run into your own
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกำลังวิ่งไปมังกรเกิดละ ไม่ตายก่อน โอ้โหเรเว่นเก็บหมดปะเนี่ยเรียบร้อย อย่า ไม่นะเพื่อน อย่าเพิ่งตาย อ๋อ มาแฟงหลังละ Killing Spree แล้วอะ มันยังไม่ถอยอีก <laughs> คันลิงอัดหน้าไม่โคตรแรงเลยวะ อะไรอ่ะ
Through my work, you shall transcend.
อุ้ย เอ้า อุ้ย กี่ตัววะเนี่ย โอ้ย ตกใจหมด แม่งตรงนี้มี vision เอาจินดิ โอเค อุ้ย เลือดเหลือนิดเดียวเองเกือบตาย ให้โอกับเซต1-1กันไป เราต้อง fight กันแบบ4-4แล้วล่ะ โอ้ย โดนแล้วเนี่ย สตัน มันแฟดหนีหมดเลย ข้างหลัง <laughs> Executed เหรอ ปิ้ว <laughs> เอา สองนัด สามนัด ปิ้วปิ้ว <laughs> โคตรแรง น่าจะได้บอลลอนฟรีแล้ว อุ้ย อะไรอะ โอ้โห แม่งมีคนเนียนวะ <laughs> สวัสดีจินทำอะไร <laughs> ออกมาฟาร์มคนเดียว เอาเซตก็ได้ เฮ้ย ตรงนี้อะไรอะ โอ้ เรเลียเราโดนแล้ว ไม่นะ ก็อดไลท์วะ เฮ้ย เซตมาล้วง โอ้โห หายไปเลยอะไรวะเนี่ย ไม่ได้กดฮิวเลย เอามันก็ได้ โอเค <laughs> ได้แค่เนี้ยเหรอวะ ใจเย็นอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตาย อุ้ย สลิปสวย โอ้ เรียบร้อย มา เอ็นดีกว่า
The face of luck as I enter its prime.
Sleeping time สวยเกมนี้แม่งฆ่ากันไป100 กว่าตัว <laughs> โคตรเดือด GG Lucian build นี้มันก็แรงนะผมว่า